ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้ทางร้านคูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ ก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือน สิงหานะครับกับเดือนกันยายนเนาะตัวนี้จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ตอนนี้ทางร้านจะมี ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ที่มีจอดอยู่ตรงนี้จะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ Series นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ สำหรับลูกค้าใหม่ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่ยังไม่มีเกรดนะครับ ที่เพิ่งซื้อรถไปเนาะ ก็จะดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกค้าเกรด เอ เอ Plus จะดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ โปรโมชั่นก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ เงินช่วยดาว ตัวนี้ก็เยอะนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รูปแบบการผ่อนชำระนะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุด แปด ปีเลยเนาะ รูปแบบจะมีทั้งแบบรายเดือน แล้วก็แบบรายปีแบบนาปีนะครับ แล้วก็นาปังเนาะ จะมี สาม แบบเลยนะครับ ถ้าหากลูกค้าไม่อยากได้งวดย่อยเดือน เดือนละ สามพัน บาทก็ เพิ่มดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ก็ไม่มีงวดย่อยได้นะครับ ถ้าหากลูกค้ามีความประสงค์ที่จะไม่ใช้งวดย่อยเนาะ ตัวนี้ก็ใช้เงินรับรถไม่เยอะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเบอร์ไว้ตรงคลิปให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เตรียมส่งครับ คันนี้ก็เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำสัญญาฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ จะมีตัวรองกระสอบอีกนะครับ แล้วก็จะมีตัวตู้แอร์อีกนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ทางร้านก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนวดข้าว โดรนการเกษตรนะครับ แล้วก็เครื่องอัดฟาง แล้วก็รถขุดนะครับ รถดำนา ครบวงจรครับ ทางร้านก็จะมีช่างมืออาชีพไว้คอยบริการให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอฝากโปรโมชั่นสำหรับรถแทรกเตอร์นิดนึงนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ แวะเข้ามาติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฟรีทองคำหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ฟรีแพ็กเกจนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีด้วยเนาะ ถ้าหากสนใจก็แวะเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ เข้ามาหาได้เลยนะครับ เซลล์ไตเติ้ลนะครับ สวยๆเลยนะครับ ทางร้านมีให้เลือกเยอะอยู่เนาะ จะมีในส่วนของรุ่น limited อีกนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับ อีกสักครู่นะครับ นี่เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า เนาะ ใช้เงินรับรถไม่เยอะครับ ในส่วนนั้นจะเป็นของ รุ่น Limited นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า สี่ สาม ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ